สวัสดีค่ะ วันนี้กลับมาเจอกับหยกอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะหยกมีรถมาแนะนำกันอีกแล้วนะคะ กับรถครอบครัว 7 ที่นั่งค่ะ Toyota New Fortuner 2.4 ขับ 2 ปี 2016 นะคะ ราคาโปรโมชั่นค่ะ 839,000 บาทเท่านั้นค่ะ ตัวรถจะเป็นยังไงบ้างนะคะ เดี๋ยววันนี้เราไปรับชมพร้อมกันเลยนะคะสำหรับคันนี้เนาะลูกค้ามาพร้อมกับตัวรถสีขาวมุกแบบนี้แล้วนะคะ เป็นตัวหน้า new นะคะ ตัวไฟหน้าของเขาเป็นแบบโปรเจคเตอร์ LED Daytime Running Light ค่ะ มีระบบตัดแสง High Beam นะคะ แล้วก็ตัวไฟตัดหมอกคู่หน้าแบบ LED นะคะ ในส่วนของตัวยางเนาะเป็นยางปี 2020 นะคะ เจ้าของเก่าเขาเปลี่ยนใหม่ให้แล้วเนาะ แล้วก็ตัวแม็กอลลอยขอบ 18 นะคะ มาต่อกันที่ตัวกระจกนะคะ มีไฟเลี้ยวอยู่ด้านข้างนะคะ ที่จะเปิดทุกบานเขาเป็นโครเมียมนะคะ ตัวนี้มี smart keyless แล้วเรียบร้อยค่ะ แค่มีกุญแจไว้ใกล้ก็สามารถปิดเปิดได้นะคะ ในส่วนของตัวภายในนะคะ จะเป็นสีน้ำตาลนะคะ ตามสไตล์ของตัว 2.4 นั่นเองนะคะ กระจกนะคะไฟฟ้า4บานเลยน้อง central lock มีมาให้นะคะ มีปุ่ม Engine Start นะคะ แล้วก็ทางด้านของตัวพวงมาลัยเป็น multifunction นะคะ ด้านบนคาดลายไม้ค่ะ ตัวพวงมาลัยสามารถ เพิ่มเสียงลดเสียงรับสายวางสายได้สามารถสั่งการได้ด้วยเสียงนะคะ ใต้พวงมาลัยมีแอร์แบ็กเนาะในส่วนของตัวเรือนไมล์นะคะอยู่ที่ 100,000 นะคะกิโลเมตรนะคะ แล้วก็ตัวหน้าจอ touch screen นะคะ ตัว Air Auto นะคะ มีการลื่นไถลการลื่นสะบัดนะคะ ในส่วนของตัวเกียร์ก็เป็นออโต้เช่นกันค่ะ มี Eco Mode แล้วก็ตัว Power Mode นะคะ ทางด้านหน้าของห้องโดยสารก็จะประมาณนี้นะคะ ตัวเบาะปรับไฟฟ้านะคะ 6 ทิศทางฝั่งคนขับนะคะ ตัวเบาะเนาะก็จะเป็นสีน้ำตาลนะคะ เบาะหนังเดินด้ายสีขาวนะคะ แบบนี้เลยนะคะ เพดานเกลี้ยงๆแบบนี้มีแอร์ราวให้นะคะ ด้านหลังห้องโดยสารมีที่ชาร์จแบตให้ 2 จุดด้วยกันนะคะ ตัวนี้เนาะ ตัวดอกยางของเขานะคะ ก็นี่นะคะเป็นยางมิชลินปี 2020 นะคะ ตัวรถสีขาวมุกแบบนี้ค่ะ มาพร้อมกับเป็นตัว เครื่อง 2.4 ดีเซลนะคะ ชุดยางอะไหล่อยู่ครบนะคะ กล้องมองหลังมีมาให้นะคะ ตัวฝาท้ายเขาก็เปิดปิดอัตโนมัติเช่นกันนะคะ ตัวนี้ไฟท้ายแบบเรียงเส้นนะคะ light guiding นะคะ ตัวรถ 7 ที่นั่งแบบนี้ค่ะ ตัวเบาะสามารถพับเก็บได้นะคะ รถครอบครัวค่ะสำหรับ ผู้โดยสารนะคะได้ 7 ที่นั่งแล้วก็ลูกค้าท่านใดสนใจนะคะ นัดดูรถกันได้เลยนะคะ ด้านหลังมีพื้นที่สำหรับวางสัมภาระได้นะคะ แล้วก็ ตัวรถก็จะประมาณนี้เลยนะคะ ให้ดูรอบคันนะคะ นี่นะคะ ตัวเบาะของเขานะคะก็ นี่นะคะ แล้วก็ด้านหน้าห้องโดยสารนะคะ ก็แอร์แบ็กมีให้ทั้งฝั่งคนขับ แล้วก็ฝั่งผู้โดยสารเลยนะคะสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจนะคะ สามารถนัดดูรถหน้างานได้นะคะ หรือว่าติดต่อโทรสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะคะ ที่เบอร์โทร 065 ค่ะ 549 5296 ค่ะ กับเซลล์หยกนะคะ เดี๋ยวหยกจะทิ้งรายละเอียดเพิ่มเติมด้านล่างเนาะลูกค้าสามารถสอบถามเพิ่มเติมได้นะคะสำหรับวันนี้ค่ะหยกต้องขอตัวลากันไปก่อนแล้วนะคะ แล้วพบกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ